ใช
อ่ะไปข่าวต่อ่ไปกันดีกว่า
มาข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะก็ยังอยู่ในงานนี้เหมือนเดิมนะคะก็เพราะว่าเป็นแบบว่าหนังฟอร์มยักษ์เลยนะคะก็คือเรื่องนะคะไฟ
อืม
อะไรนะพี่ชาย Finding the Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้ง
Finding the Rainbow โอ้ยผู้กำกับเก่งมาก
แล้วผู้กำกับเก่งมากไม่เท่าไหร่อย่าบอกเลยว่านักแสดงเรื่องนี้หลายคนมากๆที่ดังก็คือก็มีนะคะนักแสดงดำแบบโดยระดับซูเปอร์สตาร์เลยก็คือนิชคุณก็คือเมื่อกี้นะคะแล้วก็คุณออมนะคะแล้วก็มีคุณก๊อตคุณสิงโตนะคะมีคุณฝนแล้วก็คุณอุ่นนะคะซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นฟิล์มแบบ
อืม อืม ใช่ ครับ อืม ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นหนัง love เป็นหนัง in love เป็นหนังแบบว่าโรแมนติกอะไรแบบนี้
ใช่ คือ โอ้จะดูตัวอย่างแล้วมีความรู้สึกว่าอึ้งมากเธอ
ใช่หนูก็ดูแล้วน่ารักมาก
ที่เครื่องบินบินชนตึกพูดแล้วขนลุก
แล้วประเด็นอ่ะใช่แล้วหนูก็ชอบ
มันคือมันเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่ผ่านมา
ใช่ จริง อีกแล้วนะพี่ชายมันเป็นแบบว่าเขาจะบอกว่าชอบตรงที่แบบว่า หนังของเขาอ่ะใช้เสื้อผ้าแบบว่าน่ารักมากอ่ะ
เออ
costume ก็เก่งคือเก่งทั้งเรื่องเลยนะคะ
เออ ผู้กำกับก็เก่งผู้กำกับนี่คุณเจมส์ธนดล
ใช่พ่วงกับก็เก่ง ใช
ก็เป็นผู้ produce หนังให้ฉันด้วยเก่งมากคนนี้
่ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะคุณ
ใช่แล้ว
ก็คือต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากของทางวิวนะคะ แล้วก็ ออมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ได้เห็นงานแล้ว
เป็นไงครับ
ออมชอบมากๆค่ะ คือออมรู้สึกว่า
สนุกแน่นอน
สนุกนะ <laughs> ก็คือสนุกสนุกเลยค่ะ แล้วออมรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบอย่างในด้านของนักแสดงเองอ่ะออมก็ไม่เคยได้ทำงานโปรเจกต์ในแนวทางนี้เลย แล้วออมก็คิดว่ามันก็ใหม่มากสำหรับ production ของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนฮะ แล้วก็
ที่คุณก็ดูแล้วตอนหนึ่ง
ใช่ดูแล้วดูไปแล้วตอนหนึ่ง สนุกสนุกจริง ๆ แล้วก็ คุณภาพดีมาก คุณภาพภาพ คุณภาพเสียง คุณภาพสีสันอะไรก็แล้ว แต่แล้วก็คุณภาพของนักแสดงทุกท่านเนี่ย ผมว่าดีมากแล้วก็รับรองว่าทุกท่านจะต้อง ชอบแต่ขอบอกอย่างหนึ่งนะฮะว่าเพลงขึ้นต้นของซีรีส์เราเนี่ยหลอกคนดูมากครับ บอกให้แค่นี้ครับ
spoil แล้วเหรอคะ
บอกให้แค่
ไม่ได้ spoil ครับ
ความสนุกสนานก็ครบรส
แต่บอกให้แค่เนี้ย สนุกแต่ว่า นะ
ครบรถครับครบรถ
นะนิดนึง
โอเค
เออเลิศอะ
ใช่ต้องรีบไปดูกันเยอะๆเพราะ
เพลงก็เพราะพี่บอยโกสิยพงษ์เออ
ใช่ จริงแล้วก็ไตเติ้ลเขาก็ด
เอีอ
เพราะว่าเขาก็ได้ปล่อยออกมาให้เราเห็นบ้างแล้วเพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนกันนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ไปดูกันเยอะๆเพราะบอกว่าเรื่องเนี้ยเขาตั้งใจกันทำเยอะมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นซีรีส์ที่แบบว่า
ใช่ อืม
คนไทยชอบเพราะว่าคนไทย
ดังแนวนี้นะ
ชอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ comedy แล้วก็โรแมนติกอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะ
เออ เออ ครับ ครับผม
อ่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงซะ
เออ
นะคะปกติแล้ว
<laughs> แล้วรีบทานทำไมล่ะ
อ๋อปกติแล้วนะก็จะไม่ค่อยได้เจอพี่ชายหรอกเพราะว่าพี่ชายงานแน่นนะคะ
เออ ไม่ยังรับได้อีก
อ๋อยังรับได้อีกเนาะพรุ่งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นน้องอิงนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันลอยกระทงนะคะก็อยากบอกกับทุกคนว่าขับรถอย่างปลอดภัยไปลอยกระทงกันก็หาวัสดุที่ไม่ทำลายดีกว่าเนาะหรือว่าไม่เป็นพิษ
เออ เออเออ
ต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็แม่น้ำนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็ช่วยกันรณรงค์เนาะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่าโลกมันร้อน แล้วก็อยากให้ทุกคนคือบางคนเขาก็ไม่ลอยกันแล้วก็มี
อืม ฉัน นับหล่อนทั้งหมด7ก้อแล้ว
อ่า
7ก้อ
โอ้โหจริงดิ
<laughs> แล้วก็